สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิปจุดตะเกียงเจ้าพายุ Petromax แปดสองหกนะครับ สามร้อยห้าสิบ รุ่นยอดนิยมครับ ของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบจากใต้อะนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทดสอบระบบลมเรียบร้อยแล้ว นี่มาทำคลิปจุด ตะเกียงเจ้าพายุนะครับ กระเช้าเล็กเยอรมัน แปดสองหก ครับ สามร้อยห้าสิบ ก็ถอดหัวนอกออก แล้วก็ ก็ แอลกอฮอล์อยู่ไหน นี่ ก็ผูกไส้ครับ ในถังเนี่ยเติมน้ำมันก๊าซ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มปากขวดเบียร์นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็หมุนน็อตปล่อยลมให้แน่น แล้วก็ เอาแอลกอฮอล์ชุบไส้ครับ ใส่แอลกอฮอล์เข้าไปใน ถ้วยอุ่น แล้วก็ อย่าลืมเอาสูบครับ เอาสูบไปชุบแอลกอฮอล์ร้อยเพื่อให้ มันอิ่มตัว เขาเป็นหนังแท้เปลี่ยนใหม่ครับ อันนี้จุดได้เลยครับ ตะเกียงเจ้าพายุเป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อน เพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับ พอเราเริ่มจุดเราก็รอครับ ไฟมันก็จะไปเผาไส้ ค่อยๆดำจนดำไปทั้งลูกเลยนะครับ เผาไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะค่อยๆขาว ค่อยๆขาวจนขาวไปทั้งลูกเลยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราต้องเผาหลักเนี่ยให้ร้อนเลยครับ ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆครับ ไฟมาติดผ้าครับ นี่ครับ พอแอลกอฮอล์เริ่มพร่องก็เติมถ้วยที่สองครับ รออย่างเดียวครับ ไม่ต้องรีบ เห็นไหมครับ ไส้จะค่อยๆขาว ค่อยๆขาวไปเรื่อยเลยครับ เราจะไม่ปั๊มลมรอนะครับ เราจะเผาจนกว่าหลักจะร้อนนะครับ เราถึงจะเริ่มปั๊ม นี่ครับ พอหนังอิ่มแอลกอฮอล์ร้อยก็เอามาใส่ เอามาใส่ไว้นะครับ เนี่ยครับ มันจะสู้มือครับ เวลาเราสูบมันก็จะกินลมอึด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 เลยครับ คือจุดตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยต้องรอให้หลักร้อนอย่างเดียวเลยครับ เผาไปเลยครับ สามสี่ถ้วยเผาไปเลยครับ ไม่ต้องรีบครับ แล้วกระบวนการจุดติดมันก็จะจุดติดได้สมบูรณ์ รออย่างเดียวครับ ใจเย็นๆ การตั้งคอม้าเนี่ยของตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมัน ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสาม แล้วแต่ตะเกียงแต่ละลูกนะครับ มัน มันไม่เท่ากัน เนี่ยครับ พอแอลกอฮอล์พร่องเราก็เติม ไม่ต้องรีบนะครับ จุดตะเกียงเจ้าพายุใจเย็นอย่างเดียว ตะเกียงก็จะจุดติดสมบูรณ์ครับ เหตุผลเพราะว่าทำระบบลมเรียบร้อยแล้วครับ ล้างทำความสะอาดเอาสนิมในถังออกหมดแล้วครับ เนี่ยครับ เราก็ตั้งคอม้าให้ได้ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสาม ตะเกียงแต่ละลูกคือตะเกียงเยอรมันเนี่ย มันแล้วแต่ครับ ก็ดูที่มันให้ไฟได้ดีที่สุด คือตะเกียงตัวนี้หัวในที่มันกลับมาเป็นหัวจีนครับ แล้วคอม้ามันตั้งไม่ได้เห็นไหมครับ ตั้งไม่ได้แล้ว เพราะเกลียวมันหมดแล้ว คือหัวไม่ใช่ของมันนะครับ แต่นี่ก็เปลี่ยนหัวทรงเยอรมัน หัวทรงเยอรมันจะมีน็อตตั้งคอม้าแบบนี้ครับ แล้วก็หลักเนี่ยแกนหลักมันรั่วครับ ก็เปลี่ยนใหม่เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการทดสอบระบบลมนี่ทำการจุด นี่เราก็เริ่มปั๊มได้เลยครับ นี่ครับ เสียง เสียงเช็ควาล์วมันจะกินลมอึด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 เลยครับ นะครับ เนี่ยครับแป้นบิดชี้ขึ้นเข็มขึ้นนะครับ อยู่ในตำแหน่งปิด เราจะหมุนขวา เก้าสิบ องศาครับ ไปที่ตำแหน่ง สาม นาฬิกา เมื่ออยู่ในตำแหน่งเปิด ลูกไฟจะติดนะครับ ลมจะเดิน ลูกไฟจะติดเลยครับ เปิดนะครับ จุดติดสมบูรณ์แล้วครับ เห็นไหมครับ เวลาสตาร์ทเนี่ย ไฟเนี่ยมันจะติดกลมเต็มลูกเลยครับ ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ลูกไฟกลมเต็มลูกครับ แสงจะนิ่งเลยนะครับ ไม่กระพริบ ลมเดินเสมอ ตะเกียงลูกนี้กลับมาใช้งานได้ปกติสมบูรณ์แล้วครับ พอกระบวนการของมันจุดติดเนี่ย พอจุดติดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเนี่ย ลูกไฟเนี่ย เมื่อมันจะมีเปลวครับ เมื่อสตาร์ทแต่สักพักมันก็จะหายไปเอง พอหลักมันควบคุมความร้อนได้แล้วตะเกียงก็จะสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติครับ ตะเกียงลูกนี้พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับ สบายแล้วครับ ก็ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันเผื่อจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ